ไม่ มันบอกให้กูไปอ่านภาษีพรุ่งนี้มีไหม
ว่าให้เสร็จครับ
เจ็ดคายอ๋อ
Eliminate.
กูไม่เรียนแล้ว
One enemy remaining.
เตรียมตัวเลี้ยงลูกเลยอ่ะ
คุยเล่นกันไอ้เพื่อนตายหา
Here.
กูเหลือตัวเดียวแล้วนี่
Careful now.
ไปถึงอ่านให้เสร็จครับก็เรียน
Reloading.
ป่วย
เล่นรัดกู
อยู่ในกางเกงเป็นเอาไว้
Headshot.
โอ้ย120ดิฟ
กูอยู่ด้านล่างกูไม่ได้อยู่กับมึง
เอ้าเบนนี่หว่าเฮ้ยมันติดไปไหนวะ ได้ปะ
Three down.
ไม่เจอว่ะ
Careful. Careful.
Spike planted. One enemy remaining.
Shadows traveling. Cover going out. Blinding.
Spike planted.
I am everywhere. Stealing sight.
One enemy remaining.
Blinding.
มีลงที่เดิม
Die. Three kills.
สมมติใครวะ
Blinding.
โอ้ยเชี่ยสมองเพื่อนเราไอ้เพื่อนไอ้เพื่อนสมองเชี่ยพอเป็นทีมได้กับศูนย์อะ
ทีมเวิร์กทีมเวิร์ก มีสองชีวิต
โอ้ 119ไอ้สัตว์
ไม่ได้ไอ้เหี้ย
ก็แค่ออฟไอ้สัตว์
One enemy remaining.
ยังไง
ตัวนั้นอ่ะไอ้
เพื่อ
skill ยิงนะ Shock Dart นะ
อ๋อ ยาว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 
One enemy remaining.
หุ้ย
Spike planted.
เว้นเข้าหลังมาได้หลัง double door
โอ้นะ
ไอ้เบนซ์ไอ้เบนซ์ไอ้เบนซ์
มึงเข้าทำกันหมดเลยเหรอ
รักหมดใจนายขนมต้ม
One enemy remaining.
รักหมดใจนายขนมต้ม
ไอ้เหี้ยนี่มึงมาจากไหนเนี่ยไอ้สัตว์
เออกู
I know exactly where you
เหี้ยมาจากไหนวะ
เห็นแล้วแต่กูบอกไม่ทันเบนซ์นี่
อุ้ยเฮียออฟปะวะนี่เฮียตกใจเลย
กำลังเลงตรงกลางอยู่ไม่ไปกับเพื่อนมึงนะไอ้เหี้ยเจ็ดมึงปีกวิเวกเหรอ
เบนถ้าเกิดจะซื้อให้ Op อยู่ตรงนี้นะ ที่กู mark อ่ะ
One enemy remaining.
save เถอะ save เถอะ save เถอะ
เว้นวิ่งไป Op เถอะ ตรงนั้นแหละข้างหน้า
Clutch.
ไหน
เอ้ามันเอาไปแล้ว
กูเล่น Op
ไม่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 เจ็ตอะเจ็ตมันเอาไปแล้ว Op อะ
สไปเหรอ
Op
มัน
มันเอา Op มา
ไม่มีเจ็ตนะ
มัน ก็เจ็ตเนี่ยโดนกูฆ่าตายไปแล้ว กูหมายถึงว่าเจ็ตมันกำ Op แล้วมันมาตายกับกู
โอ้ย
แล้วมันก็เอา Op ไปแล้ว
30 seconds left.
บี
Spike planted.
<laughs>
Cover going out.
โอ้เฮีย
Stealing sight.
Team A. One enemy remaining.
อืม
เออมึงไป มึงเอา
Pity the man who dies meaningless.
ไม้ตายก้นหินจริงๆเลยเพื่อนกู
Shadows traveling. Blinding.
ไวกว่านี้ ไวกว่านี้
อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น
One enemy remaining.
What's another death?
โอ้ทันปะวะ
Clutch.
Spike planted.
หน้ามัน โคตรเร็ว
Put down.
เร็วกว่านี้พวกมึงสองคนต้องเร็วกว่านี้
One enemy remaining. Cutting their vision.
สวย
โอ้โห เล่น
โอ้
Fires out.
Got the spike.
เล่นวะอ๋อ วิเชียเมื่อกี้กูสลับมาหาเว้นกูเห็นเกาะ9 500
30 seconds left.
ไม่ได้วะ
ด้านซ้ายไม่มี
เข้าหลังเข้าหลังสองคนเลยเข้าหลัง
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
คนเดียวนี่หว่า
3 out of 5.
ไม่ใช่หลัง
Last player standing.
หลังมึงเว้ย
เว้นหลังมึงหลังมึงมา
One enemy remaining.
คนอยู่ข้างใน
เอ้ยเหลือไก่ด้วยเว้ย เว้น
เดี๋ยวมีดไปตีมีมีดไปฟันมันนะ
เราฟังเสียงพอไหม
เราเป็นคนวางนะ
I forget. I've always been a killer.